สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ วันนี้นะครับตรงกับวันเสาร์ที่ 11 นะครับกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ วันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับส่งมอบรถขุด โกเบโก้ SK 120-1 มาร์คทรีนะครับคันนี้ serial 5,000นะครับ โค้ดของ serial ก็คือ LP-05994 นะครับรถขุดเก่านอกมือเดียวนะครับจากร้านค่ายบางนาแทรคเตอร์นะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับตัวนี้เป็นหนังสือแจ้งจำหน่ายนะครับจากร้านบางนาแทรคเตอร์นะครับ ในส่วนของไฟฟ้านะไฟฟ้าครบระบบดีช่วงล่างเต็มนะครับ เครื่องดีปั๊มแรงนะครับ อันนี้ สวยครบระบบดีแอร์หนาวนะครับ ไฟท้ายติดนะครับไฟสวิงวิวับวิวับนะครับตามสไตล์เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับอันนี้ หัวเจาะลายนะครับลายหัวเจาะเดิมนอกแท้จากโรงงานครับจากญี่ปุ่นกันเลยครับ ไฟท้ายติดไฟสวิงวิวับวิวับนะครับตามสไตล์เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ เราทำการเอาขึ้นรถ10 ล้อนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปส่งคุณลูกค้านะครับ ปลายทางที่อำเภอภูเขียวนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับอันนี้ เจอกันได้ที่ภูเขียวชัยภูมินะครับ ขอให้คุณลูกค้านะครับเฮงๆรวยๆขุดเงินขุดทองเข้าบ้านนะครับขอบคุณครับ